สวัสดีค่ะ มาเรียนวิชาคริสตจริยธรรมกับคุณครูกฤษณาสกุลีวงศ์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องกำเนิดคริสตศาสนาค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนร่วมกัน คุณครูขอเชิญชวนนักเรียนทุกคน อธิษฐานร่วมกับคุณครู เป็นลำดับแรกนะคะ เราอธิษฐานร่วมกันค่ะ คำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ตรัสสอน ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ ขอโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ขออย่านำข้าพระองค์ไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจ ฤทธิเดช และพระสิริ เป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน เรื่องกำเนิดคริสตศาสนาในวันนี้ ตามประวัติศาสตร์ของคริสตศาสนามีมายาวนานมากค่ะ วันนี้คุณครูเตรียมคลิปเล่าประวัติสั้นๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกัน เราจะไปดูเรื่องราวจากคลิปนี้ด้วยกันนะคะ
ประวัติความเป็นมาและแหล่งกำเนิดศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์ได้เข้ามาสู่ประเทศไทยตั้งแต่สมัยพระรามาธิบดีที่สอง คือช่วงสมัยอยุธยาตอนต้น ในราวคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบ โดยมิชชันนารีชาวโปรตุเกสสองท่านได้เข้ามาในประเทศไทย คนไทยเราจึงมักเรียกศาสนานี้ว่าศาสนาฝรั่ง ซึ่งที่จริงแล้วต้นกำเนิดของศาสนาคริสต์นั้นอยู่ในทวีปเอเชียนี้เอง คือประเทศอิสราเอล ดินแดนแห่งความพิศวงและมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ทั้งนี้ชนชาติยิวเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรรให้เป็นประชากรของพระองค์ ด้วยความเชื่อของชาวคาทอลิกนั้นเชื่อว่าพระเจ้าทรงสร้างโลกและสรรพสิ่งขึ้นมา ทรงสร้างมนุษย์ด้วยความรักและให้มนุษย์ปกครองสรรพสิ่ง แต่มนุษย์กลับทำบาปด้วยการทำผิดข้อห้ามที่ทรงกำหนดไว้ ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์จึงขาดลง ณ บัดนั้น แต่ด้วยความรัก พระองค์ทรงสัญญาว่าจะส่งพระเมสสยา พระผู้ไถ่ มากอบกู้มนุษย์ให้เป็นอิสระหลุดพ้นจากบาป นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มนุษย์ก็รอคอยด้วยความหวัง และพระเจ้าได้เฝ้าดูแลมนุษย์อย่างเอาใจใส่ ทรงช่วยมนุษย์เสมอ ไม่ว่าจะตกอยู่ในสภาพใดก็ตาม แม้แต่การเป็นทาสในอียิปต์ พระองค์ส่งโมเสสนำชาวยิวออกจากอียิปต์ให้หลุดพ้นจากการเป็นทาส และนำไปสู่ดินแดนพระสัญญา ใช้เวลานานถึง สี่สิบ ปี และก่อนที่จะถึงดินแดนพระสัญญานี้เอง พระเจ้าได้มอบพระบัญญัติสิบประการให้แก่ชาวยิวถือเป็นหลักดำเนินชีวิตซึ่งได้ปฏิบัติสืบต่อกันมา ศาสนาคริสต์เกิดขึ้นโดยทางพระเยซูคริสตเจ้าเป็นผู้ตั้ง พระองค์ทรงเป็นชนชาติยิว ทรงประสูติที่เมืองเบธเลแฮม ดำรงพระชนมชีพ เทศนาสั่งสอน และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนที่กรุงเยรูซาเล็ม ในประเทศอิสราเอล ประมาณ สองพัน ปีมาแล้ว พระเยซูคริสตเจ้าทรงประสูติในครรภ์ของหญิงพรหมจารีที่ชื่อว่ามารีย์ เป็นคู่หมั้นของโยเซฟ เชื้อสายเดวิด โดยสถานภาพอันแท้จริงของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นแล้ว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เป็นหนึ่งในสามพระบุคคล การบังเกิดมาของพระเจ้า พระบุตรของพระเจ้า ก็เพื่อไถ่บาปให้มนุษย์รอดพ้น เป็นอิสระ และกลับไปหาพระบิดาได้อีกครั้ง ด้วยการเทศน์ สอน ยอมสละเนื้อและชีวิต
ในหนังสือปฏิบัติการ สิบเจ็ด ของนักเรียน ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคริสตศาสนาสั้นๆว่า ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่เก่าแก่ศาสนาหนึ่งของโลก ถือกำเนิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์ ปัจจุบันส่วนหนึ่งเป็นที่ตั้งของประเทศอิสราเอล เมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีมาแล้ว พระเยซูคริสต์เป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ พระองค์เป็นบุตรของโยเซฟและมารี พระองค์ประสูติที่หมู่บ้านเบธเลเฮม พระเยซูคริสต์ได้เจริญเติบโตขึ้นและมีความสนใจใฝ่รู้ในพระวจนะของพระเจ้า พระองค์ศึกษาหาความรู้จากครอบครัว จากธรรมศาลา และผู้ที่มีความรู้ พระองค์จึงเฉลียวฉลาดและประพฤติตนอย่างดียิ่ง เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป พระเยซูคริสต์เริ่มเทศนาสั่งสอนเมื่อพระองค์อายุได้ สามสิบ ปี พระองค์ได้เลือกสาวก สิบสอง คน ติดตามพระองค์ไปเทศนาสั่งสอนตามที่ต่างๆ พระเยซูคริสต์ทรงรักและเป็นเพื่อนกับทุกคน พระองค์ทรงดูแลรักษาคนเจ็บป่วย พระองค์ทรงช่วยผู้หลงหายให้สำนึกผิด พระองค์ทรงห่วงใย ช่วยเหลือ เอาใจใส่คนจน คนทุกข์ยาก พระเยซูคริสต์ได้ประกาศสั่งสอนเรื่องความรักของพระเจ้า เพื่อให้เราได้พบกับสันติสุขในชีวิต พระองค์สิ้นพระชนม์เมื่ออายุได้ สามสิบสาม ปี และหลังสิ้นพระชนม์ได้สามวัน พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย จากนั้นบรรดาสาวกของพระองค์ได้เผยแพร่คริสตศาสนาไปในที่ต่างๆ ปัจจุบันมีผู้นับถือคริสตศาสนากระจายอยู่ทั่วโลก ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ได้รับการเผยแพร่คริสตศาสนา โดยคณะมิชชันนารีผู้เผยแพร่ศาสนา ได้นำความรักของพระเจ้ามาสู่ประเทศไทย พร้อมทั้งวิทยาการความรู้ในด้านต่างๆ ที่เป็นประโยชน์มาสู่คนไทยหลายด้าน เช่น ด้านการศึกษา ด้านการแพทย์ เป็นต้น นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากปฏิบัติการที่ สิบเจ็ด ได้ค่ะ สำหรับงานในวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดปฏิบัติการที่ สิบแปด พร้อมทั้งระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับการส่งงานยังไม่ต้องส่งค่ะ เมื่อโรงเรียนเปิดนักเรียนกลับมาเรียนที่โรงเรียนเป็นปกติ คุณครูจะเรียกตรวจในชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้เราเรียนเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ